สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในการอธิบายใบงานวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในสัปดาห์ที่สองนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะก็ยังเกี่ยวข้องกับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายจราจรกับกฎหมายทะเบียนราษฎร์นะคะ ก็ยังอยู่ในตัวชี้วัดที่ ส สองจุดหนึ่ง ป หกทับหนึ่ง นะคะ แต่ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติดให้โทษค่ะ ยาเสพติดให้โทษก็หมายถึงสารใดๆที่บุคคลเนี่ยนำเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นการรับประทาน ดม ฉีด สูด หรือด้วยประการใดๆก็แล้วแต่ทำให้เกิดผลร้ายต่อร่างกายและจิตใจนะคะ แล้วก็เช่นมีความต้องการที่จะเสพเพิ่มตลอดเวลา เพิ่มปริมาณขนาดในการเสพแล้วก็ทำให้สุขภาพเนี่ยทรุดโทรมลงนะคะ ตกอยู่ในสภาพที่จำเป็นต้องใช้ยาเสพติดตลอดนั่นนะคะ นั่นก็คือกฎความหมายของ ยาเสพติดนะคะ ซึ่งในพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยได้แบ่งประเภทของยาเสพติดเอาไว้ห้าประเภทนะคะ นั่นก็คือประเภทที่หนึ่งพวกยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงนะคะ เช่นเฮโรอีนนะคะ แล้วก็ แอมเฟตามีนก็คือยาบ้านั่นเองนะคะ นี่คือยาเสพติดประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองนะคะ ยาเสพติดให้โทษทั่วไป เช่น มอร์ฟีน ฝิ่น โคคาอีน โคเดอีน นะคะ นั่นคือ ยาเสพติดประเภทที่สองนะคะ ยาเสพติดประเภทที่สามนะคะ ก็คือยาเสพติดที่ให้โทษที่มีลักษณะเป็นตำรับยานะคะ เช่น แล้วก็มียาเสพติดให้โทษประเภทที่สองเนี่ยผสมอยู่นะคะ เช่นยาแก้ไอน้ำเชื่อมซึ่งมีทิงเจอหรือว่ามีฝิ่นการบูนเนี่ยเป็นส่วนผสมนะคะ ประเภทที่สี่นะคะ ก็คือสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษนะคะ ก็คือประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สองนะคะ เช่น อาเซตริก แอนไฮแอนไฮไดรด์แล้วก็อาเซติลคลอไรด์นะคะ ส่วนประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ห้าก็คือยาเสพติดให้โทษที่ไม่ได้เข้าอยู่ในประเภทที่ หนึ่งถึงสี่ ก็เช่น กัญชากับพืชกระท่อม ซึ่งตอนนี้เขาปลดล็อกกัญชากับกระท่อมแล้ว แต่เอามาใช้ในทางที่เป็นสรรพคุณในทางยาเท่านั้นนะ การที่จะปลูกกัญชาได้ก็จะต้องขออนุญาตเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอา กัญชาหรือกระท่อมเนี่ยมาผสมน้ำหรือเอามาทำเป็นยาเสพติด อันนั้นก็ยังมีความผิดเหมือนเดิมนะคะ นะ ยัง ยังเป็นโทษเหมือนเดิมนะคะ ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นห้าฐานด้วยกันนะห้าฐานความผิดนะคะนั่นก็คือเอ่อหนึ่งก็คือฐานผลิตนำเข้าส่งออกซึ่งยาเสพติดให้โทษนะคะสองก็คือฐานจำหน่ายหรือมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษสามก็คือฐานมีไว้ในความครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษนะคะ สี่ก็คือฐานเสพยาเสพติดให้โทษนะคะแล้วก็ห้าก็คือฐานโฆษณาเพื่อการค้าซึ่งยาเสพติดให้โทษนะคะจะมีอยู่ห้าฐานความผิดด้วยกันนะคะ แนวทางนะคะในการปฏิบัติตนเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะห่างไกลจากยาเสพติดหนึ่งเลยก็คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่คุณครูและปฏิบัติตัวอยู่เสมอครูเชื่อว่าพ่อแม่แล้วก็ครูเองเนี่ยก็ หวังนะคะว่าจะให้ ลูกศิษย์ครูเนี่ยเป็นคนดีห่างไกลจากยาเสพติดในเมื่อนักเรียนเนี่ยรู้ถึงโทษของมันนะคะก็ไม่ควรที่จะเข้าไปลองไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยเนาะเพราะว่าถ้ามัน พลาดไปแล้วเนี่ย คนที่เสียใจที่สุดก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นักเรียนแหละก็อยากให้นักเรียนเนี่ย เมื่อศึกษาแนวทางแล้วรู้ของโทษของมันเนี่ยก็ต้องห่างไกลจากมันเนาะนะคะเมื่อมีปัญหานะคะควรปรึกษาพ่อแม่คนในครอบครัวนะคะไม่แก้ปัญหาโดยการใช้ยาเสพติดเนาะเพราะว่ามันก็ชั่วครู่ชั่วยามเนาะเวลาที่บางคนเนี่ยเขาได้เสพเนาะเขาก็อาจจะสนุกตอนช่วงนั้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยโทษมันจะตามมาอย่าง มหันต์เลยเนาะทำทั้งทำลายอนาคตตัวนักเรียนเองเนาะแล้วก็ทำให้พ่อแม่เนี่ยเสียใจด้วยนะคะ ไม่หลงเชื่อคำชักชวนหรือคำโฆษณาที่โน้มน้าวให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนาะบางทีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่แมนเลยนะถ้าไม่ เอ่อครูคิดว่าการที่นักเรียนจะ ไปไปเริ่มจากยาเสพติดได้เนี่ยก็คือการเริ่มแรกเลยการลองบุหรี่เนาะบุหรี่เนี่ยก็มีโทษอยู่แล้วสูบไปนานๆเป็นพิษต่อเอ่อ ปอดของเราด้วยเนาะตอนนี้เชื้อโรคอะไรมันเยอะแยะอยู่แล้วนักเรียนก็อย่าไปเอาเชื้อโรคเข้าไปอีกเนาะครูอย่าไปหลงเชื่อคำชักชวนหรืออะไรเพราะว่ามันไม่ดีอะลูกมันก็คือยาเสพติดนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่อะไรเนี่ยมันก็คือยาเสพติดให้โทษทางนั้นนะคะ ออกกำลังกายนะคะรักษาร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็มีจิตใจที่แจ่มใส นะคะยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนา หลีกเลี่ยงการข้องเกี่ยวกับผู้ที่มีพฤติกรรมเสพยาเสพติดเนาะอย่าไปเข้าใกล้เลยดีกว่าครูคิดว่านะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะอาจจะเล่นกีฬานะคะทำอย่างอื่นทำงานศิลปะหรือว่าหาแนวทางในการที่จะ ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์นะโดยการใช้เวลาว่างของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะต่อมานอกจากกฎหมายที่คุณครูบอกไปแล้วกฎหมาย ยาเสพติดนะก็ยังมีกฎหมายอีกอย่างหนึ่งที่เรียนต้องรู้ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับชุมชนและท้องถิ่นนะคะนั่นก็คือกฎหมายเกี่ยวกับพวก เทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คืออบจ อบตแล้วก็องค์การปกครองรูปแบบพิเศษต่างๆนะคะนะซึ่งกฎหมายที่เทศบาลเป็นผู้ออกเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเทศบาลอย่างในอันนี้นะคะก็คือข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะก็คืออบต.นั่นเองนะเป็นองค์การเอ่อเป็นกฎหมายที่องค์กรบริหารส่วนตำบลเนี่ยตราออกมาใช้บังคับอย่างเช่นการกำจัดสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอยนะคะการควบคุมการเลี้ยงสัตว์หรือปล่อยสัตว์นะคะการจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะนะคะอย่างตรง ซอยวัดศรีเมืองเห็นไหม องค์การบริหารส่วนตำบลก็เคยมาจัดครั้งนึงแล้วเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาของมาวางเรียงจนถนนเนี่ยมันแคบไปนะก็มีการจัดการใหม่โดยการให้ขึ้นไปตั้งบน ให้เป็นระเบียบมากขึ้นกันขึ้นจากทางรถที่ให้รถวิ่งทำให้ถนนเนี่ยมันกว้างมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ แล้วก็ควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะบางทีก็จะมาฉีดพ่นยุงให้กับโรงเรียนให้กับชุมชนนะคะ ระเบียบการจัดตั้งตลาดนะอย่างช่วงนี้ควบคุม ช่วงโควิดใช่ไหม ข้อบัญญัติของเขาก็อาจจะตรากฎหมายออกมาบังคับใช้ว่าการตั้งตลาดต้องตั้งยังไงเปิดได้กี่โมงกี่โมงนะคะในส่วนพื้นที่รับผิดชอบของเขาในแต่ละตำบลนั้นนะ ต่อมาข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะก็คืออบจ.นั่นเองนะ เป็นกฎหมายที่ตราออกมาให้บังคับ ในจังหวัดนะตราโดยองค์การบริหารส่วนตำบลมีอะไรบ้างอย่างเช่นการเก็บภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะการจัดการศึกษาของสถาบันการศึกษาในพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอย่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเขาก็มีส่วนช่วยในการช่วยการศึกษาก็คือมีการจัดสรรนะคะงบประจ้างคุณครูอัตราจ้างให้แต่ละโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ แล้วก็การส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะคะการเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการบริการสาธารณะเช่นค่าบริการเก็บขยะนะคะ ต่อไปก็คือเทศบัญญัตินะคะเป็นกฎหมายที่จัดทำโดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นก็คือเทศบาลนั่นเองนะคะเทศบาลเทศบัญญัติเนี่ยคือเทศบาลส่วนใหญ่จะออกมาใช้ ก็เช่นงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะคะการควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นะคะ การจัดเก็บภาษีนะ การกำจัดสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอยการควบคุมโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงการควบคุมการเลี้ยงสัตว์และก็ปล่อยสัตว์เลี้ยงนะคะต่อไปข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานครเป็นกฎหมายที่กรุงเทพมหานครเนี่ยตราออกมาบังคับใช้นะคะกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาจะเป็น เขาจะเรียกว่าเขตการปกครองพิเศษเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เรียนเนาะเขาก็จะมีข้อกำหนดของเขานะเขาจะแยกออกไปเลยว่าจะมีข้อบัญญัติอะไรที่ใช้ในกรุงเทพอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าเป็นเมืองหลวงก็คืออย่างเช่น การจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะการจัดเก็บ ค่าธรรมเนียมการบำบัดน้ำเสียกำหนดบริเวณห้ามก่อสร้างดัดแปลงหรือใช้อาคารนะคะการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลการจัดระเบียบการจอด รถยนต์นะเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างที่จะแออัดนะถ้าจะมาจอดไม่เป็นระเบียบเนี่ยก็จะทำให้รถติดได้นะการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบในกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ ข้อบัญญัติเมืองพัทยานะคะเมืองพัทยากับกรุงเทพเนี่ยเขาจะเป็นเขตการปกครองพิเศษเขาก็จะแยกไปเขาก็จะมี มีมีการปกครองของเขาต่างหากไม่ได้มาอยู่เป็นจังหวัดเห็นไหมคะเขาก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในในในบทต่อไปอันนี้จะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับท้องถิ่นก่อนเนาะเมืองพัทยานะคะก็เขาก็จะมีการตรากฎหมายขึ้นมาเพื่อบังคับใช้ในเมืองพัทยาของเขาอย่างเช่นค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของเมืองพัทยาการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของเมืองพัทยาการใช้และรักษารถยนต์ของเมืองพัทยานะคะการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเมืองพัทยาการจัดระเบียบการจอดรถยนต์นะคะซึ่งในแต่ละสถานที่ในแต่ละ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในแต่ละการปกครองเนี่ยเขาก็จะมี การตรากฎหมายขึ้นมาหรือว่าข้อกำหนดข้อบัญญัติต่างๆนะคะเพื่อบังคับใช้นะคะประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายของส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็คือหนึ่งทำให้ท้องถิ่นเนี่ยมีรายได้นะแล้วก็นำไปใช้เป็นงบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสองก็คือประชาชนก็จะได้รับบริการที่ดีจากท้องถิ่นในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการศึกษาด้านสาธารณูปโภคด้านสาธารณสุขและสามก็คือช่วยส่งเสริมกระบวนการทางประชาธิปไตยนะคะคนในชุมชนเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของตนได้อย่างเหมาะสมนะคะนี่ก็คือประโยชน์นะคะ ในของการปฏิบัติตามกฎหมายของส่วนท้องถิ่นนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันว่าส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีอะไรในบทต่อไปเนาะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ ใบงานของครูก็จะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายค่ะ แต่ว่าครูเลือกกฎหมายที่ใกล้ตัวนักเรียนก็คือกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ ในใบงานนี้เนาะครูก็จะให้นักเรียนบอกประเภทของยาเสพติดให้โทษ ซึ่งครูบอกไปแล้วว่าประเภทของยาเสพติดให้โทษเนี่ยมีด้วยกันห้าประเภทนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นประเภทที่หนึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษชนิดที่ร้ายแรงนะคะ เช่นอะไร เฮโรอีน แอมเฟตามีน นะ มีทั้งหมดห้าประเภทนักเรียนก็ใส่ลงมานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ส่วนด้านล่างเขาบอกว่าให้นักเรียนบอกว่าการปฏิบัติตนตามกฎหมายของยาเสพติดให้โทษเนี่ย มีประโยชน์ ต่อนักเรียน อย่างไร นักเรียนคิดว่าการปฏิบัติตาม กฎหมายให้โทษเนี่ยมีเอ่อตามกฎหมายยาเสพติดเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร อย่างเช่น หนึ่ง มีประโยชน์ต่ออะไรคะ สุขภาพและทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สอง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข ใช่ไหมคะ สาม ก็คืออะไร ไม่ถูกลงโทษทางกฎหมาย เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิด ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ ถ้าเรา ถ้าเรา ไม่ทำผิดเนาะ ปฏิบัติตามเนี่ย โทษประโยชน์มันก็จะเกิด สังคมก็จะสงบสุข เราไม่ไป ไม่เป็นคนติดยา ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะ ยาเสพติดเนี่ยเข้ามาอยู่ถึงตัวคนได้ง่าย พอติดแล้ว คลั่งทำร้ายแม้กระทั่งแม่ตัวเองเนี่ยก็มีเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รู้แล้วว่าโทษของมันคืออะไรเนาะ นักเรียนก็อย่า อย่าเข้าไปยุ่งเลยจะดีที่สุดเนาะ อันนี้ใบงานของครูก็ฝากเอาไว้เนาะ ฝากเอาไว้แล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจด้วยเนาะ ให้นักเรียนได้ ได้ยังยั้งคิดเนาะ ก่อนที่จะทำอะไรเนาะ ใบงานในสัปดาห์ที่สองเนี่ย คิดว่าไม่ยากเลยเนาะ สำหรับนักเรียนชั้นป หก นะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการทำใบงานเนาะ แล้ว ในสัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันเนาะว่าเราจะได้เจอกันในห้องเรียนหรือเปล่า สำหรับสัปดาห์ที่สองนี้ค่ะ คุณครูก็มีแค่นี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ